นี่ คือข้อสำคัญ ที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ ตีนตะขาบ หรือ บันไดสวรรค์ วันนั้นโดนตะขาบโดนผึ้งต่อย ใช้ก้านของตีนตะขาบไปแปะตรงที่ผึ้งต่อย ชะงัดนักเลยค่ะ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่นะคะ มีไว้ทุกบ้านดีนะคะ แมลงสัตว์กัดต่อยทุกชนิด ถ้าไม่ทำด้วยตัวเอง ไม่สามารถที่จะบอกได้ ให้มีไว้ทุกบ้านนะคะ ไม้มงคล ควรจะมีไว้ บันไดสวรรค์ หรือตีนตะขาบ ป้องกัน พิษแมลงสัตว์กัดต่อย ได้นะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ บันไดสวรรค์ หรือตีนตะขาบ นะคะ กรุณามีไว้ทุกบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ